พรข้อที่หนึ่ง ของ พุทธเนื้อสดีชมเจ้า เทวี เธอปรารถนา ให้เป็นเอกองค์ เป็นพันรยา ของเจ้า พระยา เจ้ากรุงโซลชัย ผู้มีอำนาจเนื้อดาษเดชเดือง กระเดืองเด่นไกล ในยาม สุข สนุก สบาย ศัตรูทั้งหลาย ไม่มาแวะเวียนละพอละที่สอง ขอให้ผ่องผุดเนื้อดวงเนตรนงนุช ให้งามเนื้อสง่า ราศี เสมือนหนึ่งว่านอมาหรือขี ให้งามเนื้อวาลี ทั้งสอง การ ให้คิ้ว ขนง ให้โกงบาง บาง คล้ายคล้ายกับยาง สอยมายุรา พรที่สามให้งามเนื้อสง่าพรที่สี่ชื่อว่า ชื่อว่าพระพุทธเนสดีพรที่ห้า ให้งามปรากฏ ถ้ามีโอรส ให้งามเนื้อสง่า สักเสียง ยิ่งกว่ากษัตริย์ทุกทุก บุรีปราดเปรื่อง ใน ที่ บำเพ็ญ ทาน วานิพก โอยาจก ทั้งหลาย ต่างก็ก็ได้ ว่ามีสุขสัน แต่ส่วนนารี เมื่อยามมีครัน ขอให้เนินทัน เปรียบซึ่งคันธนูอยากให้ โนกนูล จนเห็น ถนัด แลดูอึดอัด เหมือนยิงยิงยิง ทั้งปวงเหมือนยิงยิงยิง ทั้งปวง พรที่หก พรหมพรนี้ แม่พุทธสดี ว่าพรละที่หก พรหมพรนี้ให้ทำนุ่ม นิ่ม ว่าพร พร ว่าพรละที่หก พรหมพรนี้ถัดไปอีกที ดูเด่น ดวงประทุมทาน เด่นปานบัวรวง ตั้งเหนือสวงของพุทธสดี เมื่อยามโอรส จะทรง เสวย อย่าได้ละเลย เรือนตกจากที่เป็นเจ็ดแล้วนา พรำพรนี้ส่วนว่าเกสี ของน้อง นาง ให้รวนดำครับเนื้อสลับเนื้อสลวยเรดูสำรวย องค์สำอางให้รวนดำครับเนื้อ ทุกเส้น เกตนาง คลายคลายเหมือนยา กับปีกแมลงทับทองพรที่แปด พรำพรนี้ ว่าพรละที่แปด พรำพรนี้ และแม่พุทธสาดีละแม่ก็สมใจ ปองผิวเนื้อเรือเรือง ดังเนื้อทอง อ่อนละอององค์ สำอาง พรที่เก้า พรำพรนี้ แม่พุทธสาดีละแม่ก็สมใจ หวัง ได้ปล่อยนักโท ษจากที่คุ้ม ขัง ได้พลพยาน จากราชทัณฑ์ พรที่สิบเนอพรำพรนี้ แม่พุทธเนอสาดีละแม่ก็สมใจ หวัง อิทิมาทุ อิทังพลัง ก็ได้สมดัง ดังที่ปรารถนา สิ้นทุกข์สุขได้ ไร โรคา เมื่อไปเกิดชาติใหม่ หรือเมื่อสิ้นพระชนแล้วนา ขอให้ ไปเกิด ใน วิมาน เอิง เอย